ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้กลายเป็นหนึ่งในประเทศที่น่าจับตามองในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อพูดถึงความสามารถด้านอุตสาหกรรมการบินและการพัฒนาเครื่องบินรบของชาติ จากเดิมที่ประเทศไทยต้องพึ่งพาการนำเข้าเทคโนโลยีและอาวุธจากต่างประเทศในทุกด้าน แต่ล่าสุดแนวโน้มได้เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ประเทศไทยเริ่มสามารถสร้างเครื่องบินรบและระบบสนับสนุนทางอากาศที่พัฒนาด้วยฝีมือคนไทยเอง ทั้งในด้านการออกแบบการผลิตและการทดสอบอย่างครบวงจร ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญที่แสดงถึงศักยภาพและความสามารถของประเทศในการสร้างเทคโนโลยีขั้นสูงโดยไม่ต้องพึ่งพาชาติต่างๆ การพัฒนาเครื่องบินรบไทยครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นผลมาจากนโยบายและการลงทุนในอุตสาหกรรมการบินอย่างต่อเนื่องของรัฐบาลไทยหลายยุคหลายสมัย รัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรไทย ทั้งในด้านวิศวกรรมการบินวิศวกรรมเครื่องกลและเทคโนโลยีการผลิตขั้นสูงรวมถึงสนับสนุนให้มีการวิจัยและพัฒนาระบบอาวุธยุทโธปกรณ์ที่สามารถผลิตและปรับปรุงได้เองภายในประเทศ การลงทุนเหล่านี้ช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับภาคเอกชนและนักวิจัยไทยให้กล้าเสี่ยงและคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อรองรับความต้องการด้านความมั่นคงและการป้องกันประเทศ หนึ่งในความสำเร็จที่เห็นได้ชัดคือการสร้างเครื่องบินรบต้นแบบที่พัฒนาด้วยเทคโนโลยีและวัสดุไทยทั้งหมด เครื่องบินรุ่นนี้ออกแบบให้เหมาะกับสภาพภูมิอากาศและภูมิประเทศของประเทศไทย สามารถปฏิบัติภารกิจทั้งในช่วงกลางวันและกลางคืน มีระบบอิเล็กทรอนิกส์และอาวุธสมัยใหม่ที่สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้เครื่องบินรบไทยยังมีความสามารถในการซ่อมบำรุงง่าย เนื่องจากทุกชิ้นส่วนหลักสามารถผลิตและจัดหาได้ภายในประเทศ ลดความเสี่ยงจากการต้องนำเข้าชิ้นส่วนจากต่างประเทศ ซึ่งมักมีค่าใช้จ่ายสูงและต้องเผชิญกับความล่าช้าในการจัดส่ง กระบวนการพัฒนาเครื่องบินรบไทยเริ่มต้นจากการวิเคราะห์ความต้องการทางยุทธศาสตร์ของกองทัพไทย โดยคำนึงถึงการป้องกันอากาศยาน การเฝ้าระวังและการสนับสนุนภารกิจทางทหารที่สำคัญ ทีมวิศวกรไทยได้ร่วมมือกับนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัยภายในประเทศ เพื่อออกแบบระบบป้องกันภัยทางอากาศ การสื่อสารและการนำทางที่สามารถใช้งานได้อย่างแม่นยำและปลอดภัย นอกจากนี้การทดสอบเครื่องบินรบยังดำเนินไปอย่างเข้มงวด ทั้งการบินทดสอบการตรวจสอบความแข็งแรงของโครงสร้าง และการทดสอบระบบอาวุธเพื่อให้มั่นใจว่าเครื่องบินที่ผลิตออกมาสามารถใช้งานได้จริงในสถานการณ์ต่างๆ นอกจากเครื่องบินรบหลักแล้ว ไทยยังสามารถพัฒนาเครื่องบินฝึกซ้อมและโดรนยุทโธปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูง เครื่องบินฝึกซ้อมที่ผลิตในประเทศช่วยให้นักบินไทยได้รับการฝึกฝนในสภาพแวดล้อมที่ใกล้เคียงกับเครื่องบินรบจริง เพิ่มความมั่นใจและความเชี่ยวชาญในการปฏิบัติภารกิจ อีกทั้งโดรนที่พัฒนาด้วยเทคโนโลยีไทยเองยังสามารถทำงานในภารกิจสำรวจพื้นที่ การตรวจตราแนวชายแดน และสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารด้วยความแม่นยำสูง การพัฒนาโดรนนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าไทยสามารถสร้างเทคโนโลยีป้องกันประเทศโดยไม่ต้องพึ่งพาต่างชาติ การที่ไทยสามารถผลิตเครื่องบินรบและอุปกรณ์ทางอากาศอื่นๆได้เองยังส่งผลดีต่อเศรษฐกิจภายในประเทศด้วย การลงทุนในอุตสาหกรรมการบินและอาวุธยุทโธปกรณ์ช่วยสร้างงานให้กับวิศวกร นักวิจัยและแรงงานฝีมือไทยนอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการบิน เช่นการผลิตเครื่องยนต์เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์และวัสดุอากาศยานขั้นสูงสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ประเทศไทยสามารถพึ่งพาตนเองในด้านความมั่นคง แต่ยังสามารถเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงในระดับภูมิภาคและโลก ในมุมมองทางยุทธศาสตร์การพัฒนาเครื่องบินรบไทยโดยไม่พึ่งพาต่างชาติยังช่วยเสริมความมั่นคงของประเทศ เมื่อประเทศใดสามารถผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ด้วยตนเองได้ จะมีความยืดหยุ่นในการวางแผนยุทธศาสตร์และการตัดสินใจทางการทหารมากขึ้น ประเทศไทยจึงสามารถกำหนดนโยบายความมั่นคงของตนเองได้อย่างอิสระ และลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาชาติอื่น ๆ ที่อาจมีผลประโยชน์ทางการเมืองหรือเศรษฐกิจเข้ามาเกี่ยวข้อง การสร้างเครื่องบินรบด้วยเทคโนโลยีไทยยังช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและกองทัพไทยว่าประเทศมีความพร้อมและสามารถปกป้องตนเองได้ในทุกสถานการณ์ อีกหนึ่งความสำเร็จที่น่าจับตามองคือการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนไทยในการพัฒนาอุตสาหกรรมการบิน โครงการต่างๆ ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนนักวิจัยและวิศวกรไทยให้สามารถทดลองและพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆได้ภาคเอกชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการผลิตชิ้นส่วนอากาศยาน ระบบอิเล็กทรอนิกส์และซอฟต์แวร์ควบคุมเครื่องบินทำให้เกิดระบบนิเวศของนวัตกรรมทางการบินที่แข็งแกร่งภายในประเทศ การร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนเช่นนี้ยังช่วยลดต้นทุนการพัฒนา เพิ่มความเร็วในการวิจัยและสร้างแรงจูงใจให้นักวิจัยไทยพัฒนาผลงานที่สามารถนำไปใช้จริงได้ ความสามารถของไทยในการพัฒนาเครื่องบินรบเองยังช่วยเปิดโอกาสให้ประเทศเข้าสู่ตลาดส่งออกอาวุธยุทโธปกรณ์ในอนาคต หากไทยสามารถผลิตเครื่องบินรบและอุปกรณ์ทางอากาศที่มีคุณภาพสูงในราคาที่แข่งขันได้ ประเทศไทยอาจกลายเป็นผู้ผลิตและผู้ส่งออกอาวุธยุทโธปกรณ์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งจะช่วยสร้างรายได้และเพิ่มอิทธิพลทางเศรษฐกิจและการเมืองของประเทศในระดับภูมิภาค การส่งออกอาวุธไทยยังสามารถสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความสามารถทางเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมขั้นสูง ทำให้ประเทศมีความน่าสนใจต่อพันธมิตรและนักลงทุนต่างชาติ แม้ว่าการพัฒนาเครื่องบินรบไทยโดยไม่พึ่งพาต่างชาติจะเป็นเรื่องที่ท้าทาย แต่ความสำเร็จที่เกิดขึ้นชี้ให้เห็นว่าประเทศไทยมีศักยภาพและความมุ่งมั่นในการสร้างเทคโนโลยีขั้นสูงด้วยตนเอง ความก้าวหน้าในด้านนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังเกิดจากการสนับสนุนด้านนโยบาย การลงทุนในบุคลากรและความร่วมมืออย่างเข้มแข็งระหว่างภาครัฐและเอกชนไทย ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยกำลังเดินหน้าสู่ความเป็นอุตสาหกรรมการบินและความมั่นคงทางอากาศที่สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริง ประเทศไทยกำลังพิสูจน์ให้เห็นว่า การสร้างความเข้มแข็งด้านเทคโนโลยีและความมั่นคงไม่ได้หมายความว่าต้องพึ่งพาชาติอื่นอีกต่อไป การพัฒนาเครื่องบินรบด้วยฝีมือคนไทยเองเป็นหลักฐานชัดเจนว่าประเทศสามารถสร้างเทคโนโลยีขั้นสูงได้อย่างครบวงจร และสามารถนำความรู้และนวัตกรรมเหล่านี้ไปใช้เพื่อปกป้องประเทศและสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจในอนาคต ทั้งนี้ไทยไม่เพียงแค่สร้างอาวุธเพื่อการป้องกัน แต่ยังสร้างความมั่นคงให้กับอนาคตของชาติและยกระดับศักยภาพของอุตสาหกรรมไทยไปอีกขั้นหนึ่ง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้สร้างความประหลาดใจให้กับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีเครื่องบินรบของชาติเอง จากเดิมที่ไทยต้องพึ่งพาการนำเข้าอาวุธและเครื่องบินรบจากต่างประเทศทั้งหมด แต่ปัจจุบันประเทศสามารถสร้างเครื่องบินรบต้นแบบและระบบสนับสนุนทางอากาศที่ผลิตและพัฒนาด้วยฝีมือคนไทยอย่างครบวงจร ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญที่แสดงถึงศักยภาพด้านอุตสาหกรรมการบินและเทคโนโลยีขั้นสูงของประเทศ การพัฒนาเครื่องบินรบไทยเริ่มต้นจากความตั้งใจของรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการลดการพึ่งพาต่างชาติด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ นโยบายสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีอาวุธไทยถูกวางรากฐานอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างบุคลากรที่มีความสามารถและแรงจูงใจในการคิดค้นนวัตกรรม โดยมีเป้าหมายไม่เพียงแต่เพื่อสร้างอาวุธเท่านั้น แต่ยังเพื่อยกระดับอุตสาหกรรมการบินไทยให้มีมาตรฐานเทียบเท่าประเทศชั้นนำ การลงทุนเหล่านี้ครอบคลุมทั้งการศึกษา วิศวกรรมการบินวิศวกรรมเครื่องกลและการพัฒนาซอฟต์แวร์ระบบควบคุมอากาศยาน หนึ่งในความสำเร็จที่โดดเด่นคือการพัฒนาเครื่องบินรบต้นแบบที่เหมาะกับสภาพภูมิอากาศและภูมิประเทศของไทย เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบให้ปฏิบัติภารกิจทั้งกลางวันและกลางคืน มีระบบอิเล็กทรอนิกส์และระบบอาวุธสมัยใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูง นอกจากนี้ยังมีระบบการซ่อมบำรุงที่ง่ายและชิ้นส่วนหลักทั้งหมดสามารถผลิตภายในประเทศ ลดความเสี่ยงและค่าใช้จ่ายจากการนำเข้าชิ้นส่วนจากต่างประเทศ ซึ่งมักใช้เวลาและค่าใช้จ่ายสูง การผลิตเครื่องบินด้วยเทคโนโลยีไทยยังช่วยให้ประเทศไทยมีความยืดหยุ่นในการวางแผนและปรับปรุงอาวุธได้อย่างรวดเร็วเมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ฉุกเฉิน กระบวนการพัฒนาเริ่มจากการวิเคราะห์ความต้องการทางยุทธศาสตร์ของกองทัพไทย โดยคำนึงถึงการป้องกันอากาศยาน การเฝ้าระวังและการสนับสนุนภารกิจทางทหารนักวิศวกรไทยร่วมมือกับนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัยภายในประเทศเพื่อออกแบบระบบป้องกันภัยทางอากาศ ระบบสื่อสารและระบบนำทางที่แม่นยำและปลอดภัย การทดสอบเครื่องบินดำเนินไปอย่างเข้มงวด ทั้งการบินทดสอบความแข็งแรงของโครงสร้างและการทดสอบระบบอาวุธเพื่อให้มั่นใจว่าเครื่องบินสามารถใช้งานจริงได้ในสถานการณ์ต่างๆ ทั้งการต่อสู้ในเขตเมืองพื้นที่ภูเขา หรือพื้นที่ชายฝั่ง นอกจากเครื่องบินรบหลักแล้ว ไทยยังสามารถพัฒนาเครื่องบินฝึกซ้อมและโดรนยุทโธปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูง เครื่องบินฝึกซ้อมช่วยให้นักบินได้รับการฝึกในสภาพแวดล้อมใกล้เคียงกับเครื่องบินรบจริง เพิ่มความมั่นใจและความเชี่ยวชาญในการปฏิบัติภารกิจ ส่วนโดรนที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีไทยเองสามารถปฏิบัติภารกิจสำรวจพื้นที่ การตรวจตราชายแดน และสนับสนุนภารกิจทางทหารอย่างแม่นยำ การพัฒนาโดรนนี้สะท้อนให้เห็นว่าไทยสามารถสร้างอาวุธและเทคโนโลยีป้องกันประเทศด้วยตนเองอย่างเต็มรูปแบบ ความสามารถของไทยในการผลิตเครื่องบินรบเองยังสร้างประโยชน์ต่อเศรษฐกิจภายในประเทศ การลงทุนในอุตสาหกรรมการบินช่วยสร้างงานให้กับวิศวกร นักวิจัยและแรงงานฝีมือไทยนอกจากนี้ยังสร้างแรงผลักดันให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีและผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้อง เช่นเครื่องยนต์อากาศยานระบบอิเล็กทรอนิกส์และวัสดุอากาศยานขั้นสูงซึ่งช่วยลดการนำเข้าจากต่างประเทศ และเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมไทยในระดับภูมิภาคและโลก การพึ่งพาตนเองในด้านอาวุธและเทคโนโลยียังสร้างความมั่นใจให้กับกองทัพและประชาชนไทยว่าประเทศมีความพร้อมและสามารถปกป้องตนเองได้ในทุกสถานการณ์ มุมมองทางยุทธศาสตร์ก็ถือว่าสำคัญมาก เมื่อประเทศสามารถผลิตอาวุธด้วยตัวเอง จะมีความยืดหยุ่นในการวางแผนยุทธศาสตร์และการตัดสินใจทางการทหาร ประเทศไทยจึงสามารถกำหนดนโยบายความมั่นคงได้อย่างอิสระ และลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาชาติอื่นๆ ซึ่งอาจมีผลประโยชน์ทางการเมืองหรือเศรษฐกิจเข้ามาเกี่ยวข้อง การสร้างเครื่องบินรบด้วยเทคโนโลยีไทยยังช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและกองทัพว่าประเทศมีความสามารถในการป้องกันตัวเองอย่างแท้จริง อีกหนึ่งความสำเร็จที่น่าจับตามองคือการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนไทยในการพัฒนาอุตสาหกรรมการบิน โครงการต่างๆ ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนให้นักวิจัยและวิศวกรไทยสามารถทดลองและพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้อย่างเต็มที่ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการผลิตชิ้นส่วนอากาศยาน ระบบอิเล็กทรอนิกส์และซอฟต์แวร์ควบคุมเครื่องบินซึ่งช่วยสร้างระบบนิเวศของนวัตกรรมทางการบินภายในประเทศอย่างแข็งแรง การร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนช่วยลดต้นทุนการพัฒนา เพิ่มความเร็วในการวิจัยและสร้างแรงจูงใจให้คนไทยพัฒนาผลงานที่สามารถนำไปใช้จริงได้ ความก้าวหน้าของไทยในด้านเทคโนโลยีการบินยังเปิดโอกาสให้ประเทศเข้าสู่ตลาดส่งออกอาวุธในอนาคต หากประเทศไทยสามารถผลิตเครื่องบินรบและอุปกรณ์ทางอากาศที่มีคุณภาพสูงในราคาที่แข่งขันได้ ก็มีศักยภาพที่จะกลายเป็นผู้ผลิตและผู้ส่งออกอาวุธในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การส่งออกอาวุธไม่เพียงแต่สร้างรายได้ แต่ยังช่วยเพิ่มอิทธิพลทางเศรษฐกิจและการเมืองของประเทศในระดับภูมิภาค อีกทั้งยังสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมขั้นสูง ทำให้ประเทศน่าสนใจต่อพันธมิตรและนักลงทุนต่างชาติ นอกจากนี้การพัฒนาเครื่องบินรบด้วยเทคโนโลยีไทยยังช่วยสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทย เพราะสะท้อนถึงความสามารถของประเทศในการสร้างนวัตกรรมขั้นสูงด้วยตัวเอง ความสำเร็จนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะเทคโนโลยี แต่เกิดจากความมุ่งมั่นของบุค